สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยแล้วกันนะครับ คลิปวิดีโอนี้จะพามาชม Power Amp สี่ Channel นะครับ G-Tech Power ตัวนี้เป็นแท่น Dc Power นะครับ เป็น Switching Dc สิบสอง โวลต์นะครับ อ่า เดี๋ยวพามาดูกัน ตัวนี้หน้าแท่นจะเป็นโลโก้ backlight นะครับ สี่ Channel นะครับ มี A B C นะครับ ก็แยกกันทำงานอิสระนะครับ แล้วก็ ฟังก์ชันการใช้งานนะครับ แท่นนี้มีป้องกันสายช็อตด้วยนะครับ สายลำโพงช็อตไม่พังนะครับ มี protect ในตัว class D แล้วก็มีป้องกันลำโพงข้างหลังด้วย ป้องกันลำโพงกับป้องกันสายช็อตคนละอันกันนะครับ ป้องกันสายช็อตก็จะตัดก็ต่อเมื่อมีการลัดวงจรนะครับ การช็อตโหลดเกิดขึ้นนะครับ ส่วนป้องกันลำโพงก็จะตัดก็ต่อเมื่อมีไฟ Dc รั่วไปหาลำโพงนะครับ เป็นการ save save ลำโพงนะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็น class D รุ่น สองพัน เอส นะครับ ส่วน switching ก็จะเป็น switching Dc to Dc นะครับ ตัวละ สามพัน วัตต์ สอง ตัวนะครับ ส่วน balance input ก็จะเป็น balance ตัวเดิมนะครับ เป็น BOP สองศูนย์สองหนึ่ง G-Tech Power นะครับ Power เป็น Main Power เป็น สิบสอง โวลต์นะครับ สิบสอง โวลต์ถึง สิบห้า โวลต์นะครับ ก็ ก็อยู่ที่ไดชาร์จด้วยนะครับ ไดชาร์จก็จะปั่นอยู่ประมาณ สิบสี่ โวลต์นะครับ ก็เบื้องต้นประมาณนี้นะครับ ขนาดแท่น สี่จุดสอง นิ้วนะครับ ลึก ยี่สิบ นะครับ ก็ขนาดกำลังพอเหมาะนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สิบกิโลนะครับ ไม่ถึง ยี่สิบ นะครับ ก็มีพัดลมระบายอากาศทั้งหมด หก ตัวนะครับ ก็มีพัดลมเป่า heatsink ของ switching ชุดละตัว แล้วก็พัดลมเป่าด้านหน้าอีก สอง ตัว ด้านหลังพัดลมดูดจะเป็นพัดลม สามจุดห้า นิ้วนะครับ ส่วนพัดลมด้านหน้าก็จะเป็นพัดลม สาม นิ้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ การทำงานก็คือ แหล่งจ่ายก็จะขนานนะครับ ขนาน Dc output นะครับ แล้วก็ main ก็จะอยู่ข้างหลัง main ขาเข้าก็จะเป็น ขั้วบวกเป็นสีแดงนะครับ ส่วนขั้วลบก็เป็นสีดำนะครับ ระวังแค่ต่อผิดนะครับ ระวังระวังการต่อขั้วลำโพงเอ้ยขั้ว สายแบตนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดการต่อผิดก็คือช็อตเรียบร้อยเลยนะครับ ก็ระวังแค่การใช้งานเบื้องต้นก็ประมาณนี้ครับ ส่วนสเปคนะครับ สเปคก็ขับ สิบแปด นิ้วได้ channel ละ สอง ดอกนะครับ กลางแหลมก็ได้ channel ละ สี่ ดอกนะครับ ส่วนจะแยกขับเบสสอง channel ขับกลางสอง channel ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ลูกค้าจะใช้งานนะครับ ส่วนราคานะครับ ราคาอยู่ที่ หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคากำลังสวยนะครับ โอเค ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามสั่งซื้อได้นะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า เก้า หก สี่ หก สาม ศูนย์ นะครับ หรือ ไลน์ ไอ ดี G T E C H หนึ่ง เก้า เก้า สาม นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ ที่อุดหนุนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนด้วยดีเสมอมานะครับ โอเค จัดไปครับ จัดไป